โอเค มาพากย์เสียงตัวเองกัน ตัวปลอมมันอยู่ไหน กูจะไปหักคอมัน ตัวปลอมอยู่ไหน กูจะไปมันไหนผีโซเวียต เห็นแต่ผีนาซีกับผีอิตาลีเนี่ย ตามล่าไอ้ผีโซเวียตมานานแล้วเนี่ย มันเป็นตัวปลอม ออกมาเร็วๆ กองทัพรออยู่เนี่ย เจอแล้วอยู่ในกระท่อมหลังนั้นนี่เอง เดี๋ยวทำไมหน้า กระท่อมมันมีศพนาซี เดี๋ยวอิตาลีวิ่งออกมาจากกระท่อมด้วยแฮะ เข้ามาหลบกันในรถถังT-34นี่ เอาป๊อปคอร์นประเทศโซเวียตด้วยไหม รถถังนี่ปลอดภัยสุดแล้ว ไปกระท่อม <laughs> ในกระท่อมมีผีโซเวียตในป่ามีจระเข้แล้วก็ SCP แล้วก็ผีจักรวรรดิเยอรมัน ไหนๆก็แล้วโทรหาเมกา เมกาอะไร โซเวียตมานี่หน่อย ส่งพิกัดไป เข้าไปในกระท่อมหลังนั้นนะ เมกาโอเค หลังจากนั้นเมกากลายเป็นผีเมกาคอมมิวนิสต์ แยกกัน <laughs> แยกกันให้ออกหน่อย ผีโซเวียตรูปร่างมันเป็นคนส่วนกูเป็นลูกบอล จะให้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์อธิบายไหม ว่าแต่เจ้าของช่องไปไหนเนี่ย สงสัยน่าจะกลับบ้านไปแล้วล่ะ แล้วพวกเราจะรออะไรล่ะ ขับรถถังหนีออกไปจากกระท่อมผีโซเวียต ทำแบบนี้ได้ไง ถือปืน AK แล้วนะ มาขึ้นรถถังหนีออกไปจากกระท่อมของไอ้ผีโซเวียต ไทยรออะไรล่ะ เจ้าของช่องกลายเป็นผีไปแล้วแฮะ โซเวียตใช้พลังย้อนเวลา ไม่ต้องใช้พลังย้อนเวลาหรอก ใช้พลังชุบชีวิตดีกว่า ทุกคนรวมถึงเจ้าของช่องที่โดนชุบชีวิตด้วย ขึ้นมาในรถถังหนีไปกันเถอะ ปล่อยให้นิวเคลียร์มันลงที่นี่เอง ทอดหนีออกไปจากที่นี่หรือไม่เองก็เอาหุ่นยนต์ของเองมาถล่มกระท่อมหลังนี้หน่อย ไหนๆโซเวียตลูกบอลขอดูหน่อย หุ่นยนต์ทอดนี่หว่า ข้างหลังผีโซเวียต มาแล้วเดี๋ยวโซเวียตลูกบอลจะออกไปยิงมันเอง ว่าแต่แล้วใครขับรถถังล่ะ ใครพอขับรถถังได้บ้าง หรือไม่ก็ยิงปืนเป็นน่ะ หนีผีโซเวียตอยู่ โซเวียตลูกบอลมีรถถังเยอะ ปัญหาคือไอ้หน่วยต่อต้านพารารุมันขโมยรถถังไปคันนึง ทอดนายยิงใส่ผีโซเวียตได้ไหม บังคับหุ่นยนต์แล้วยิงมันไง แบบนี้น่าจะช่วยถ่วงเวลาได้อยู่นะ ตอนที่นายยิงผีโซเวียตนายก็แค่บังคับหุ่นยนต์ให้วิ่งถอยหลังไปด้วย ทอดน่าจะกลับบ้านไปแล้วล่ะ อีก1 กิโลเมตรเข้าเขตวัดแล้ว เราเข้าเขตวัดแล้วผีโซเวียตและผีจีนไม่สามารถเข้ามาได้แล้ว พวกเราหาที่นอนกันเถอะ เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในเขตวัดผีโซเวียตและผีจีนไม่สามารถเข้ามาได้ วงเล็บในความเป็นจริงเราอาจจะต้องนอนแล้วนะ เอ้ย ตรงนี้ไม่ต้องอ่าน ตั้งไม้กางเขนไว้ตรงนี้นอนกันในรถถังนะเถอะ ไม้กางเขนอยู่รอบรถถังแล้วนะ งั้นใช้พลังยื้อเวลาไปตอนเช้า งั้นตอนนี้เราหลบกันเถอะ พรุ่งนี้เราค่อยมาเล่นกันต่อนะ ตื่นมาในรถถังตอน7 โมงเช้า ป่ะ ไปซื้อพิซซ่ามากินกันเถอะ ไม่ไม่ฉันคือโซเวียตไม่ใช่รัสเซีย นั่นไง หน้าปากซอยมีร้านพิซซ่าอยู่ เดี๋ยวไปซื้อแป๊บ อ่ะ ไปซื้อพิซซ่ามาละ กินเลยทุกคน จิ้งจอกเก้าหางกินข้าวเสร็จยัง จุดจุดจุดงั้นขับรถถังมาตั้งนาน หาเสบียงเข้าไปในรถถังดีกว่าไหม ทอดกับไทยยังไม่ตื่นเลย เขตศักดิ์สิทธิ์เหรอ ดูแผนที่แป๊บ เขตศักดิ์สิทธิ์ที่ใกล้ที่สุดอยู่ห่างจากเราไปอีก2 กิโลเมตร เงียบๆ เด็กแว้นมา เด็กแว้นชุดนักเรียนมึงสวยดีนี่ โซเวียต นี่มันชุดทหารโซเวียตเด็กแว้น ได้ให้เป็นไปให้กูเจอไอ้หยิบปืนมายิงแล้วนะ โซเวียต อ้าว ไงกูมีรถถัง ไทยสงฆ์วงเล็บเจ้าของช่อง ขี่รถมาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวนะ มันโรงเรียน เดี๋ยวทำไมโรงเรียนมันหักครึ่งล่ะ นั่นมันแรงอะไรน่ะ มีคนหนึ่งออกมาจากโรงเรียนด้วยแฮะ ทำไมมีศพนักเรียนล่ะ เด็กแว้นโดนครู ครูคนนั้นหลบกุไปในโรงเรียน มันขาดครึ่งแล้วไง เดี๋ยวครูคนนั้นเขาหยิบไม้มา โอ้โห ครูคนนั้นเขาตีเด็กแว้น เด็กแว้นปลิวไปไกลเลย แต่นั่นมันอาจารย์สมศรี อาจารย์ที่โหดเหี้ยมที่สุดในประเทศไทยนะ เดี๋ยวข้างหลังจิ้งจอกเก้าหางขึ้นไปในรถถัง ข้างหลังเอ็งอีก1 กิโลเมตร ผีโซเวียตกับผีจีนมาแล้ว ไทยยังไม่ตื่นเลยแฮะ จิ้งจอกเก้าหางเข้ามาในรถถังแล้วเร่งเดินหน้าสุดกำลัง จิ้งจอกเก้าหางยิงปืนเป็นไหม ฮัลโหลจิ้งจอกเก้าหาง ใครใครก็ยังไม่ตื่นเลยแฮะ ไทยก็ยังไม่ตื่นเลยแฮะ ไม่มีใครยิงปืนสักคนเลยเหรอ งั้นไม่ใช้ปืนกลมือก็ได้ ใช้ปืนใหญ่รถถังเอา ยิงปืนใหญ่รถถังพร้อมกับขับรถไปด้วยเนี่ยแหละคือ skill ของสหภาพโซเวียต อ๋อ ถึงเขตวัดแล้ว งั้นเข้าเขตวัดนอนดีกว่า อย่าลืมมีไม้กางเขนด้วย อ้อ วัดพระแก้ว ล้อเล่น วัดอะไรก็ไม่รู้ อ้าว ยังไม่ทันพูด6 นาฬิกา ไม่รู้ทำไมคนส่วนใหญ่แยกไม่ออกผีโซเวียตรูปร่างเป็นคน แต่ผมรูปร่างเป็นลูกบอล จบคลิป